โอ้ยมาค่ะ มาหักหน่อโจดนำกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมะเขือเขายุง ยุงก็หลายหลายค่ะมีหมิงอยู่ เบิ่งนะคะหน่อไม้โจดสีหน่อกอนี่กอเดียว หักโชะโชะไปเลย หน่อโจดค่ะหน่อโจด หน่อไม้โจดค่ะกำลังออก กำลังออก ถ้าหน่อน้อยเขาบอกเนาะค่ะเอาแต่หน่อใหญ่ๆแบบนี้ ก็ได้ซ้ำนี่ค่ะ ก้อนค่ะ คือแก่แล้วบ่ หน่อไม้โจด ตอนนี้ไม่น้อยหักไปเมื่อกี้นี่ค่ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนหัก กำลังขึ้นค่ะ เห็นบ่คะ กอนี้ก็สี่ค่ะ ฮอยเขาเจ้าหักไปก่อนก็มีนะคะ นี่ค่ะทางนี้ก็มี ยังมีให้หักอยู่เรื่อยๆค่ะ ตัวนี้อยู่ในหักบ่ได้ค่ะ หักเลย โชะโชะโปะโปะโอ้ยนอนนี่คือสิเอาได้ หาหน่อไม้ไปต้มค่ะต้มกินกับแจ่ว ยุงก็ยิงยิงอยู่ เดี๋ยวแม่น้อยพาหาหน่อไม้โจดค่ะหน่อไม้โจด นี่ค่ะขึ้นโค่นสูงเบิดละ ขึ้นสูงเราก็หักสูง เพราะว่าอยู่นาเราเอง กอโจดค่ะสิตายแล้วล่ะ สิตายแหล่ไม่ตายแหล่